แล้วใช่ไหมว่าเขาเจอภัยคุกคามอันนี้หรือว่ามันเกิดขึ้นหลังจากคุณเอิ้นเข้ามาในชีวิตคุณยู่ยี่
มันเกิดขึ้นหลังจากที่เข้ามาในชีวิตครับ
อันนี้แหละที่เราจะคุยกันต่อไปว่ามันเป็นแพทเทิร์นหรือรูปแบบ
ครับ
พฤติกรรมถูกไหม มันเกิดขึ้นเมื่อมันมีอะไรบางอย่างไปกระทบ
อือฮึ
การควบคุมถูกไหม คือคือคนเป็น protector เนี่ยในเชิงจิตวิทยาเราจะไม่ค่อยเข้าใจวันนี้เราจะคุยกันละเอียดมากๆนะคะคนเป็นคนปกป้องเนี่ยมันมีเส้นบางๆระหว่างการเป็นคนปกป้อง protector กับ controller คือการควบคุม แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คนควบคุมเนี่ยได้ถูกกระทบปั๊บ เขาจะมี reaction ทันทีใช่ไหมดังนั้นแปลว่าตอนแรกคุณยู่ยี่ไม่โดน เมื่อคุณเอิญเข้ามาในชีวิตคุณยู่ยี่ปั๊บมีความปรารถนาในตัวคุณยู่ยี่มีความรู้สึกว่าอยากจะมีชีวิตคู่กับกับผู้หญิงคนนี้ปั๊บคุณยู่ยี่โดนเลย คุณเอิญตกใจไหมว่าอันนี้ถามซื่อๆมากว่าเราเข้าไปอยู่ในชีวิตของคนคนหนึ่งเราไม่คิดเลยว่าเราอ่ะจะต้องมารับเรื่องราวต่างๆของเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตเราด้วย
เพราะจริงๆจริงๆแล้วตอนแรกที่เอ่อคบกันเลยเนี่ยคือเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเขาเขามีอดีตมา เราค่อนข้างรู้ประวัติเขาอยู่แล้วเพราะว่าเราก็เป็นน้องพี่ต๊อบใช่ไหมฮะ
อืม อืม
เอ่อทุกอย่างก็ดูราบรื่นดีอะครับมันมันดูไม่ได้มีอะไรดูสวยงามสวยหรูมากคือเป็นความรักที่เอ่อ ทั้งคู่มีความรักให้กันแบบบริสุทธิ์ใจเนื่องจากว่าเราทั้งคู่ก็ต่างเคยเคยมีอดีตมาแล้วเนาะ
อืมอืม
เอ่อ แล้วเราก็เลยมาถึงจุดที่ว่าเออคุยกันแล้วเข้าใจ เข้าใจซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอพอเริ่มจริงจังนั่นแหละครับมันเลยเป็นจุดเปลี่ยน
อืม
ของเรื่องราวทั้งหมด
โอ้ แล้วคุณเอิญบอกว่าช็อก
เออช็อกครับพี่เพราะไม่ได้คิดว่าแบบจะโดนตุ้มเดียวแล้วแบบว่า มันรุนแรงเลยอะครับ อืม
ถอยไหมตอนนั้นถามจริง
ไม่ได้คิดถอยเลยครับ ไม่ได้คิดถอย
คุณยูยี่เลือกคนดื้อซะด้วย
คือตอนนั้นคือคือเขาตัดสินใจจะขอยี่แต่งงานก็คือตอนนั้นเลย ตอนที่มันมีเรื่องเกิดขึ้นเลย
ตอนที่มีเรื่อง
มันก็ยิ่งแสดงให้ยี่เห็นว่าแบบเอ้ยเขารักแล้วเขาจะไม่ไปไหน มันก็อืม
คำนี้ดีมากเลยเขารักและไม่ไปไหน เพราะว่าการบทพิสูจน์รักแท้เนี่ยไม่ใช่การคุกเข่าขอแต่งงาน ใช่ไหมมันไม่ใช่งานพิธีแต่งงานสวยหรู
อืม
เป็นล้านๆแต่มันคือการที่เราเราเจอปัญหา แล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่ไปไหน ยังอยู่สู้กับเรา อันนี้คือบทพิสูจน์อันแรกแปลว่าคุณยูยี่ตอนนั้นพอเห็นคุณเอิญได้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 คุยกันแบบซีเรียสไหมเป็นไปได้ไหมเหมือนเหมือนสมมตินะฉากเป็นหนังเรื่องนึงนะนางเอกบอกว่าเออโอเคฉันรู้แล้วมันมันเกินกว่าที่เธอจะรับได้ฉันอนุญาตให้เธอเดินออกไปจากชีวิตฉันได้คุณยูยี่บอกไหม
อ๋อเหมือนในหนังเลยค่ะ
ใช่เลย ใช่เลย
จำได้เลยกำลังขับรถไปหาพี่ต๊อป
อืม
เมื่อแบบว่าวันนั้นเนี่ยมีคนเอ่อ message ไปถึงญาติเขา ซึ่งแบบเป็น
ญาติผู้ใหญ่ของเอิญ
ญาติญาติผู้ใหญ่ที่มีแบบ ศักดิ์เป็น
มีศักดิ์อ่าฮะเป็น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนในวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในวังอะไรเงี้ยครับ
ว่าอะไรนะจะขู่ขู่ฆ่า
จะฆ่าแบบเป็นเออเป็นอะไรกับยี่คือแบบประมาณว่าถ้าถ้ายี่เป็นคนในครอบครัวเราจะเก็บครอบครัวคุณ
อืม
ใช่
โดนขนาดนั้นเลย
ใช่แล้วตอนนั้นนี่ก็แบบเออไม่ได้สนิทนี่ก็กลัวพี่อูคือพี่พี่พี่สาวของเอิญนะคะเขาจะเข้าใจผิดแล้วก็กลัวคือไม่อยากเอาปัญหาเราเนี่ย ไปใส่เขาเนกอะไหมคะไม่ให้เขาไม่อยากให้เขาจะต้องเผชิญกับตรงนั้นแล้วตอนนี้มันยังไม่ไม่สายเกินไปที่จะ
อืม
back off อะ ตอนนั้นยี่ก็คิดเลยว่าแบบให้ you back off ได้เต็มที่นะยี่จะไม่ว่าอยู่เลยอะ คือแบบไฟเขียวมากเลยเข้าใจด้วยอะแล้ว อีกใจหนึ่งก็อยากให้เขาปลอดภัยด้วยจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ ให้หารู้ไหมว่าสิ่งสิ่งนั้นคือสิ่งที่ เขาต้องการ คือสิ่งที่เขาต้องการคือเขาเขาต้องการให้เราแบบ พัง
ใช่ ขนลุก เพราะเราเจอมาคล้ายๆกัน เราเข้าใจรูปแบบพฤติกรรมแบบนี้ สามคือนั่นคือความต้องการของเขา เขาต้องการให้เราพังค่ะ แล้วก็แต่ว่าพอคุณยู่ยี่กับเอิ้นเข้าใจวัตถุประสงค์ของคนแบบนี้ เขาต้องการให้เราพังสองคนก็เลยไม่ให้สิ่งที่เขาต้องการถูกไหม
อ่ะตอนตอนนั้นน่ะยังไม่ได้คิดลึกขนาดนี้หรอก เอ่อคิดแค่ว่าไม่อยากให้เขาแบบจะต้องอยู่ในภาวะที่มันกดดันขนาดนี้ แล้วก็มีความกลัวอยู่ลึกๆด้วยเพราะว่ามันแบบทุกอย่างมันเข้ามาเร็วมากคือวันหนึ่งเนี่ยมีแต่คนเข้ามาไลค์ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมแต่อีกวันหนึ่งอะโจมตีเป็นแบบ
อืม
เป็นพันๆคอมเมนต์
เป็นพัน